ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับคลิปนี้เรามาอยู่อู่เพชรเจริญครับ ตอนนี้ออเดอร์เต็มหมดแล้วครับปีนี้ หลุดจองไป3คันนะครับแต่ก็เต็มครับปิดได้หมดทุกคันครับ หลายพื้นที่มีปัญหานะครับน้ำท่วมแล้วก็ไม่ไหวครับไม่พร้อม ธรรมดาเขาก็กินมัดจำนะครับถ้าคุณมัดจำแล้วคุณไม่พร้อมเขากินนะครับ แต่เจ๊ให้โอกาสไปปีหน้าครับก็คือเลื่อนคิวให้ปีหน้า เดี๋ยวเจ๊ต้องมาเสี่ยงว่า ตัวใหม่นี่ เราจะขายได้ไหมคันที่เราขึ้นมาแล้วเนี่ยคันที่เรามีคิวก็คือ คนที่มาจองแล้วก็ไม่ได้รถก็มีครับ คันนี้ จะไปอยู่บุรีรัมย์นะครับทีมงาน แก้วสง่านะครับทีมงานแก้วสง่าจัดให้ครับ สีนี้เรืองแสงครับสะท้อนเลยครับ ของบาวบอลเนี่ยรถคันนี้บาวบอล ซื้อรถพยายาม เลิกให้ดีแห้งให้ดียากๆครับถ้ายากมือแรกรถมันสิหนายากครับ อันนี้แนะนำเลยครับยากๆ เอ้าคือมาเป็น control ขวาตายแล้ว มือหนึ่งคือสั่ง control ซ้ายมานี่ นี่มัน control ขวา สิขับน้ำเป็นหมดปะนี่ โอ้ยเขามีไฟครับ ไฟตัวนี้น่ารักครับ ครับ ตูด โอ้วงสปอตไลท์หลบในครับหลบในแล้วก็ไฟเป็น อ่ะตอนนี้จัดสวิง108ให้ครับ คันนี้ก็พร้อมแล้วครับ คันนี้ก็เสร็จ สีเดียวกันครับสีเดียวกัน คันนี้ก็หลุดมัดจำแต่ก็ติดไปแล้วครับติดไปแล้ว
สารคาม
คันในสารคามเนาะคันในชัยนาท คันนี้ชัยนาทบ่ คันนี้ เขาขึ้นไว้แล้วครับแต่ลูกค้าไม่พร้อมครับก็เลยให้ปิด อีกเจ้าครับมาปิดเอาครับ เป็นสีชมพู สีอมตะนะครับ สีนี้ ตอนนี้เชื่อว่าน่าจะไม่มีคิวสักอู่นะครับ เพราะว่าเต็ม มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับรถเกี่ยว ไอตอนผมบอกอะ มีแต่คนซื้อๆ เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ คนสิโทรมาหาผมอีก อยากได้รถเกี่ยวอ้าย ว่าซั่น รถเกี่ยวมันบ่แม่นว่าซื้อเลยได้เลยครับ ปื๊ย ป๋าอ๋องจัดให้ครับ ป๋าอ๋อง ดูครับ ป๋าอ๋องเล่นขนาดนี้นะครับ พูดนะ มีไปเล่นงานท่อรถอีก เวอร์อีหลีครับ ไม่ต้องกลัวมันแตก เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ เห็นบ่ มันสั่น กันสั่นได้ เต้นได้ อันนี้โบเดียว ลูกพี่ผมสั่งบังโคลนครับ อยากได้บังโคลนกับดากครับ ดาก อยากได้ดากใหม่ครับ ปล่องเฟียงใหม่ โอ้ คันนี้เป็นมิลเลอร์ครับ ตัวนี้น่าจะแพงกว่าเขาครับ ตัวนี้เป็นน่าจะ 1.4 ล้านกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเลสมิลเลอร์เงา ไม่ใช่เลสด้านครับ แม่นบ่ คือตัวนี้เป็นจูเนียร์วะ เดี๋ยวดูเพลาก็รู้ครับ ไม่น่าใช่ อ้าว เออ ดูครับ ย้ายมาไว้นี่ครับ ดีครับ เพราะว่าถ้าไปอยู่หลังเครื่องครับ มันจะอัดเฟียงครับ มันจะเป่าฟางมาอัดตูดไดครับ ไดชาร์จเสียดุครับ แล้วก็ปลอดภัยเวลาล้างด้วยครับ ลูกค้าสั่งหรือเปล่าเนี่ย ถังไฮดรอลิกยังทรงใหม่อีก นี่ครับเขาจะใช้ลูกรอก ลูกรอกแทนนะครับ ก็ดีนะครับ ตรงนี้โล่งนะครับ ฟางมันจะเป่ามาเนี่ย ฟาง ใช้ลูกรอกแทน ไม่รู้ว่าไอเดียลูกค้าหรือว่าไอเดียอู่ ตัวนั้นก็อยู่ตูดปกติครับ รถมารอบิวก็มีครับ คันนั้นไทยเจริญกลายพันธุ์ครับ ตัวนี้ยังไดเหมือนเดิมครับ เจ๊ให้เป็นแมงป่อง อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ ตอนนี้ปีนี้ไม่ต้องถามนะครับ ปีนี้ไม่ต้องถามโมมี่นะครับ เขาจะเอาเงินแล้วครับ อีกประมาณไม่ถึงเดือนครับ ก็จะหอบเงินแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ